สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พบกับช่องแคตตี้ลูกบ้านท่านะจ๊ะมื้อนี้ฝนตกพี่น้องฝนตกมื้อนี้ ไม่ได้ไปทำงานจ้า ฝนตกนะจ้าวันเนี้ย วันนี้คือหยุด ปวดขานะจ๊ะ ปวดขาสองวัน วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ วันนี้กับเมื่อวานก็ดีขึ้นแล้วมื้อนี้ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปถ่ายหม่องรอบๆห้องให้เบิ่งเด้อมื้อนี้สามมื้อแล้วเด้อบ่ได้ไปเฮ็ดงานอู้เหงา อยู่แต่ห้องนี่แหมเหงาบักคักเลยเนี่ย เนี่ยเหงา อันนี้เป็นหน้าระเบียง บรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะทุกคนมื้อนี้ฝนตกพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ฝนตก เบิ่งสร้างบ่ตกแห้งๆเนาะเบิ่งนะพุ่นนะฝนตกนะจ๊ะวันนี้ฝนตก อยู่ชั้นสอง ตกไปปรอยๆ อันนี้คือบรรยากาศรอบห้องนะจ๊ะ ทุกคน ฝากส่องน้ำลายด้วยพี่น้องแคตตี้ลูกบ้านท่าจ้า เมืองพี่น้องเป็นตาอยู่บ่นี่บรรยากาศดีเป็นตาหน่ายบ่ได้รีวิวห้องพักเด้อมื้อนี้ให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆว่ามันฝนตก ว่ามันฝนตกนะจ๊ะ นี่แหละพี่น้องข้างหลังก็สิเป็นจังซี่ล่ะนี่ฝนตก แต่ว่ามันบ่สาดดอกฟ้าครึมๆอยู่พุ่นน่ะฟ้าครึมมื้อนี้มันน่ะลงไปไสอยู่มื้อนี้อยู่แต่เทิงห้อง กินข้าวก็โทรสั่งเซเว่นเอาพูนเห็นป้ายเซเว่นบ่พูนพูนป้ายเซเว่นเห็นบ่บ่ไกลกันเด้นี่ใกล้ๆใกล้ๆกันเลยอือใครวะ <laughs> พี่น้องนี่คือตอนนี้เห็นบ่ซื้อแนวนี้มาเลยจับถือเลยบ่บ่ได้ถอดออกว่าสิถอดออกก็เลยบ่ถอด จับจังซี่เลย เย็นอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันต้องมัน มันต้องแบบว่าตกแห้งๆมันจั่งซี้นี่ เบิ่งบรรยากาศน่าอยู่มาก อันนั้นก็สิเป็นเรือนเจ้าดอกนั้นเรือนหลังใหญ่ๆมีสระว่ายน้ำรอบข้างซอยนี่เข้าได้เดะนี่ มาทางหน้าหน้าป่าก็เข้าได้ซอยนี่ แล้วก็เข้าเข้าด้านหลังก็ได้ล่างล่างทางพุ่นฝากกดตากดติดตามด้วยเด้อทุกคน แคตตี้ลูกบ้านท่าจ้า